วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางกัญชานะครับ ก่อนเลย กะกะเอานะทุกคนผมเปลี่ยนหลายต้น เยอะไปไหน ก็ ยำๆคลุกไหมครับ สวัสดีครับ พบกับเรา HUTCHILL Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันดูว่าผมใช้อะไรบ้างสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยนะครับอันนี้ก็จะใช้ ของไม่เยอะไม่กี่อย่างครับ มาดูกันผมกระถางกัญชานะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผม ขาดไม่ได้เลย ใบก้ามปูของเราครับ ไม่เคยขาด ต้องใช้ครับของมันต้องมี หาง่ายนะทุกคนลองหามาใช้กันดู ใบก้ามปูหมักนะครับ ก่อนเลย กะกะเอานะทุกคนผมเปลี่ยนหลายต้น นี่ ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับ หมักนะครับ เยอะไปไหน ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน อย่างหนึ่งนะครับก็ จะเป็น เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ตากแดด ก็ผมตากไว้นานเลยครับ ตากลืมเลยแล้วก็เอามาบดนะครับมาทุบ กะกะเอาครับ 3-4 กำมือก็ยำๆจริงๆใครมีวัสดุอะไรมากกว่านี้พวก เพอร์ไลท์อะไรแบบนี้ก็เอามาใส่ได้นะครับแต่ว่า วันนี้ไม่ได้ใส่ครับก็ตามคอนเซ็ปต์วัยรุ่นทุนน้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูประมาณ3ส่วน ขุยมะพร้าวส่วนนะครับ แล้วก็ ไอ เปลือกไข่ประมาณ4กำมือ อีกอย่างหนึ่งครับผม ที่ผมจะใส่นะครับ จุลินทรีย์จะเอาปลวกครับ มันช่วยเรื่องรากนะครับมัน มีไตโคเดอร์มาอยู่ครับมันช่วยเรื่องรากเน่าครับ พวกนี้สำคัญฝนตกบ่อยครับผมต้องใช้ครับ เราคลุกๆให้ทั่วๆเลยครับ กัญชาโรคที่เป็นบ่อยก็คือรากเน่าครับ รากเน่าโคนเน่านะครับจะเน่าที่โคนเลยนะครับแล้วก็จะหักลงเลยครับ ไตรโคเดอร์มานี่สำคัญครับ สักหน่อยหนึ่งยังไม่ชุ่ม น้ำหมักจาวปวกนะครับผม สำคัญนะน้ำหมักจาวปวกสำคัญนะครับผมใช้ กับพืชที่ ชอบรากเน่านะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ต้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะใส่ขาดไม่ได้เลยครับผม ปุ๋ยของเรานะครับ ปุ๋ยของผมนะครับปุ๋ยทางเพจนะครับก็ อุดหนุนก็ได้ครับเพื่อนๆช่วยอุดหนุนหน่อย มาครับผมนี่จะถอดออกก็ถอดออกจากถุงนะครับ อ๋อถุงมันพับ ทุกคน ไม่เอาครับฉีกดีกว่าครับ ถุงมันแน่นนะครับทุกคน ทำยังไงก็ได้ครับอย่าให้รากเขากระทบกระเทือนนะครับ เราไปยุ่งกับรากเขาให้น้อยที่สุดนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผมอย่าทำให้ตุ้มเขาแตกนะครับ เบาๆมือนิดนึง เติมดินให้เต็มครับผม กดให้แน่นพอประมาณนะครับ เติมให้เต็มไปเลยครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยครับ นี่ ง่ายๆวัยรุ่นทุนน้อยใช้ไม่กี่อย่างครับผมแบบนี้ก็ โตก็ได้ดอกได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับถ้าไม่ซีเรียสใส่เกงใส่อะไรก็สบายเลยครับผมสูตรนี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ HUTCHILL Channel ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ